ายาทหมายเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เล่นกับพี่ฟิล์มที่เล่นด้วยกันนะครับ แล้วก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการเขียนบท แล้วก็เตรียมบทกันอยู่นะครับ แต่ก็มีการคุยกันแล้วรับรองว่าสนุกแน่นอนครับแน่นอน
มันจะทำให้เราใจลุ้นบางอย่างอะไรหรือเปล่า
ผมว่าก็เป็นอะไรใหม่ๆสำหรับผมด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องนี้ก็น่าถูกใจ
เออ
ทุกๆคนเลยดีกว่าทุกๆวัยเลยครับ
อืม เราคาดหวังได้ไหม
คาดหวังว่า
สาวๆแบบบางคนเขาอาจจะแบบ
แฟนๆอะไร
อันนี้แล้วแต่สะดวกเลยครับ
เออคาดหวังว่าแบบวิมันจะ มี moment ใดๆอะไรอย่าง
เอ๊ะ
อันนี้จริงๆตรีก็ยังไม่รู้อะไรมากมายแต่ที่คุยกันก็เราคุยกันถึงทิศทางของบทมากกว่าทิศทางของ character มากกว่าว่าแล้วเรื่องจะเป็นยังไงถูกใจคุณผู้ชมแค่ไหนแล้วก็
นี้ไหมอย่างนี้ เออเออเออ เออ
คืออย่างอื่นเลยเราต้องถามตัวเราก่อนว่าทั้งสองคนสนุกแค่ไหนอะไรเงี้ยเรามานั่งคุยกันตั้งแต่ศูนย์กับที่เขียนบทด้วยอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบพอเห็นทิศทางเห็นแนวทางของเรื่องใหม่ที่จะเล่นคู่กันเนี่ยครับรู้สึกว่าเป็นอะไรใหม่ๆแล้วก็ท้าทายแน่นอนแล้วก็ไม่ยอมกันแน่นอนเรื่องนี้
<laughs> อ๋ออาจจะมาแบบฟาดฟันอาจจะมาแบบ
อันนี้ยังบอกไม่ได้ว่าจะเป็นฟาดฟันหรืออะไรจริงๆยังไม่เคาะสรุปตรงๆว่าฟาดฟันมากแค่ไหนหรือยังไงแต่ว่าจริงๆที่ประกาศวันสนั่นจอก็อย่างที่พี่บอยบอกนะครับว่าอาจจะมีผู้หญิงคนหนึ่งตรงกลางอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นใครอันนี้ต้องรอติดตามนิดนึงนะครับ
อ๋อ เออ เออ วิรุณนะ
จะเป็นรักสามเศร้าไหมพี่อย่างเงี้ยที่เล่น
อันนี้ผมไม่แน่ใจเลยอันนี้ยังไม่แน่ใจเลยแต่ถ้าเป็น
รักสามเศร้าหรือว่าเรารักกัน
รักสามเศร้าไหมก็อาจจะเป็นในแบบเวอร์ชั่นใหม่ๆ modern ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ใช่เป็นแบบสมัยก่อนหรือว่าอะไรอย่างงี้ครับก็อาจจะปรับให้ทันสมัยมากขึ้นครับ
เออเออ หรือว่าเราจะรักกัน
ผมกับพี่ใช่ไหม
เออ
<laughs>
จิ้นจิ้นนะ เอ๊ะยิ้มแปลก
อะไรนะครับ
จิ้น
มันจะมีจิ้นจิ้นไหม
จิ้น
อันนี้ไม่รู้เลยครับไม่รู้อาจจะจิ้นกันได้ถ้าแล้วแต่คุณผู้ชมดูดีกว่าครับอันนี้แล้วแต่เลยอาจจะจิ้นทั้ง3คนเลยจิ้น2คนนี้ไม่ติดครับแล้วแต่เลยครับ
เออ เออ
อาจจะจิ้นในแบบพี่น้องหรืออะไรได้หมดเลยครับครับ
เรื่องนี้ขอเล่น เรื่องนี้ขอเล่นเองเลยใช่ไหมคะแบบว่า
จริงๆขอเล่นเองไหมก็
บทแบบไหนก็ได้ <laughs> อยากเล่นด้วยกัน
คือ ทุกเรื่องผมรู้สึกว่าเราก็ผู้ใหญ่ให้อะไรมาตอนสมัยนี้ตอนนี้นะครับเราก็ต้องดูก่อนแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรวิเคราะห์ว่ามันเป็นตัวเราไหมเราอยากเล่นแบบใหม่ไหมซึ่งเรื่องใหม่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ต่างจากผมเยอะอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นผมแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแน่นอนครับเพราะส่วนใหญ่เราก็จะเป็นพระเอกนิ่งๆเนอะแต่เรื่องใหม่นี้ก็เชื่อว่าได้เห็นอะไรแปลกใหม่ขึ้น
งั้นเราก็ต้องปรับอะไรเยอะเลยสิพี่จอมว่าแบบ
ก็ช่วงนี้ก็กลับมาฟิตหุ่นครับแล้วก็เยอะเลยครับหลายๆอย่างเลยครับหลายๆอย่างมากๆตอนนี้คือต้องเตรียมตัวให้พร้อมครับ
อ่า จะได้ว่ามีร่างทองด้วยคืนกำไรให้กับผู้ชมอย่างนี้หรือเปล่า
ร่างทองไหมเอาร่างเดิมกลับมาก่อนดีกว่าครับพี่ร่างทองนี่ยังไม่รู้ครับยังไม่รู้อะ
ร่างเดิมก็ทองค่ะ ร่างเดิมก็ทองถูกไหม
ก็ทองก็ได้ครับ
เออแล้วตอนนี้มากลับมา100%หรือยัง
ยังครับยังเพิ่งกลับมาเล่นได้ประมาณ6วันแล้วครับ6วัน6วัน
ฟิตหนักขนาดไหนคะตอนนี้
ก็มีเวลาว่างก็ไปตลอดครับช่วงนี้เพราะว่าเราน้ำหนักหายไปเยอะมากๆจากเดิม จาก74ตอนนี้เหลือ68 69อะไรเงี้ยกำลังเร่งกลับขึ้นมาอยู่ครับ
ทำยังไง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 ถึงหายไปเยอะ
ทำไงหายไปเยอะถ่ายละครนี่แหละครับตอนที่น้ำหนักลงเนี่ยเพราะว่าเวลาถ่ายละครอย่างที่คนรู้ผมค่อนข้างจะไม่ค่อยกินข้าวครับแล้วก็ตั้งใจเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็พยายามบิวขึ้นมาใหม่ให้บิวให้คุณผู้ชมบิวให้ตัวเองด้วยอย่างเงี้ยเวลาเราจะโชว์ออกไปเนาะแสดงออกไปก็อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นในสิ่งดีๆที่สุดครับ
นี้เราก็ต้องเปลี่ยน routine การกินการอะไรเยอะ
ดีเลยครับดีปกติไม่ค่อยกินครับช่วงนี้ก็ได้กินขึ้นเยอะครับอยากกินอะไรได้กินหมดทุกอย่างครับแต่ว่าก็จริงๆเราก็เป็นคนไม่ได้ชอบกินอะไรแต่ว่าพยายามยัดเข้าไปเยอะๆที่สุดพยายามแบบอัดเข้าไปเยอะที่สุดครับ
เพราะส่วนใหญ่คนที่กำลังจะบิวกล้ามหรือคนที่จะบิวหุ่นอะไรเงี้ยเขาต้องอดเขาต้องนี้แต่ว่าเราไม่ต้อง
ไม่ครับดีเป็นกลับกันสวนทางกันเราก็จะกินทุกอย่างที่อยากกินเลยอะไรเงี้ยครับ
อ่า แสดงว่าเพิ่มกล้ามเนื้อมันต้องบึกบึน
ก็ด้วยครับด้วยครับก็ผอมๆมัน อาจจะเสื้อผ้าไม่สวยก็เลยต้องฟิตหุ่นขึ้นมาครับหรือว่าไม่มีเสื้อผ้าใส่ก็ไม่รู้นะครับ
อ่า แสดงว่าหลังจากนี้ก็จะได้เจอตรีที่บึกบึนขึ้น
แน่นอนครับ
อืม
เดี๋ยวเจอกันครับ
เมื่อไหร่จะได้เห็นแบบชัดๆนะ
หมายถึงในละครหรือว่าหุ่น
หุ่น
จริงๆหุ่นผมก็อัปเดตตลอดใน Instagram ของผมนะครับว่าผมวันที่1วันที่2วันที่3วันที่4ไงก็จะพยายามทำไปเรื่อยๆครับผมยังมีเวลาอยู่ในการฟิตหุ่นขึ้นมาครับ
ก็รอเนาะรอชม
ก็ฝากด้วยนะครับทุกคนครับก็รออีกนิดนึงครับรออีกนิดนึงครับรับรองว่าสนุกแน่เพราะว่ามันสนุกจากตัวผมสนุกจากตัวพี่สนุกจากตัวเขียนบทเองเนี่ยเพราะเราเชื่อว่าคุณผู้ชมจะสนุกไปกับเราด้วยพี่ๆทุกคนจะสนุกไปกับเราด้วยครับ
อ่า
โอเคจ้าขอบคุณ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
พี่ไปก่อนนะ
เอามาโน้ต
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่แฟนๆ
ก็สวัสดีปีใหม่แฟนๆทุกคน